เธอคือเทวดา เทวดาเทว
เพื่อนอ้วน
ไม่ต้องกลัวนะเพื่อนเท่ อันนี้เพื่อนอ้วนเอง
<laughs> ไม่ได้กลัวแต่จะชกหน้าแกด้วยซ้ำใครใช้ไอ้เพื่อนอ้วนทิ้งเพื่อนเท่ไปตาย
ไม่ได้ทิ้งอ้วนตายเอง
<laughs> ไม่ขำเลยนี่ไม่สบายใช่ไหมถึงได้กลับมานี่เออ ไอ้อ้วนไอ้ผีเล่ร่อน
เห็นว่าเป็นผีนึกว่าจะกลัว ดันโกรธซะงั้น
ตอนนี้ไม่ใช่ผีแต่ว่าอ้วนเป็น เออ เออเอาเป็นว่าอ้วนมาช่วยเพื่อนเท่ก็แล้วกันนะ
เอ้ยเพื่อนเท่สบายดี มีงานมีเงิน ชีวิตก็เหมือนเดิม <laughs> ไม่เหมือนเพื่อนอ้วน เป็นไอ้พวกผีเร่ร่อนแถมยังรับสภาพตัวเองไม่ได้
โอเค งั้นอ้วนกลับ
เออเดี๋ยวสิเพื่อนอ้วน เพื่อนเท่ไม่ได้อยากให้ช่วยหรอก เพื่อนเท่แค่บ่นให้ฟัง ไอ้ที่เพื่อนเท่บอกว่าชีวิตเหมือนเดิมนะ ก็คือ ชีวิตของเพื่อนเท่ มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย
อันนี้อ้วนรู้อ้วนดูอยู่ อ้วนถึงมาช่วยนี่ไง เอางี้เพื่อนเพื่อนจำได้ไหมก่อนตายเนี่ยอ้วนเคยพูดอะไรไว้อะ
<laughs> จำได้สิไอ้เพื่อนอ้วนเพื่อนอ้วนบอกว่าจะมาหาจะมาเข้าฝันเพื่อนเท่จะมาให้หวยจะมาทำให้เพื่อนเท่รวย
ไม่ใช่เรื่องนั้นเลยอ่ะอันนี้พูดอะไรจำไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ย
จำได้เพื่อนอ้วนเนี่ยบอกว่า
ทำใจดีๆไว้นะครับพี่เท่ คือ ในทุนหนังที่พี่ให้ผมไปเสนอหนังเนี่ยเขาบอกว่าคือ story มันยากนะครับเรื่องมันยากแล้วก็มันแบบว่าเขาอยากได้แบบที่ง่ายๆอย่างที่ตลกๆที่เขาทำกันนะครับคือพูดง่ายๆก็คือเขาไม่เอาครับ
จังหวะนรกตลอดเลยนี่มันใช่เวลาไหมพี่มะ
ใจเย็นเพื่อนเท่เราพลาดคราวนี้เราแก้ตัวใหม่คราวหน้าได้อะ
อย่าเพิ่งท้อนะครับพี่เท่ครับอย่าห่วงไปเลยครับนอกจากหนังแล้วเนี่ยก็ยังมีละครนะครับยังมีรายการทีวีก็วงการเพลงก็ยังได้นี่ครับ
<laughs> ไอ้นั่นเหรอฉันลองไปหมดแล้ว
อ๋อหรือไม่ก็ทำเรื่องง่ายๆที่ใครๆเขาก็ทำกันก็ได้นี่ครับก็ทำพ็อกเก็ตบุ๊กรวบรวมผลงานที่เราทำก็ดีนะครับ
ไอ้อันนั้นน่ะโดนเขาปฏิเสธเป็นอันแรกเลย
อย่าถอดใจสิเพื่อนเท่
พอแล้วเพื่อนอ้วนเพื่อนอ้วนไม่เข้าใจเพื่อนอ้วนไม่เห็นแล้วว่าคนอย่างเพื่อนเท่ไม่มีใครเอา ชีวิต มันบัดซบจริงๆ
อ๋อ เพื่อนเท่เหรอโอ้โหโอ้โห
พี่เท พี่ตะวันครับ
อะไรนะจอจะบวช
แต่อุตายคุณพระคุณเจ้าช่วยลูกด้วยเถิด
ทำไมอ่ะ ก็ฉันคิดดีและทำดีแล้วด้วยฉันอยากจะบวช
อะไรนะเดี๋ยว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 อย่างจอร์จเนี่ยนะจะบวช
ทำไม จอร์จจะบวชแล้วทำไมเหรอ
อ๋อไม่ทำไมหรอกคืองี้พอบวชเสร็จมันก็จะไปเบียดไง
ใช่โบราณเขาว่าเอาไว้ต้องบวชก่อนเบียดเฮ้ย ไม่ได้คิดเลย
ก็นั่นสิทำไมอยู่ดีๆจอร์จถึงคิดจะบวชล่ะ
เออที่ฉันอยากจะบวชเพราะว่า
รู้เลยรู้เลยแกจะเอาเงินในซองถูกปะ
เออรู้เลยหรือว่าอยากตัดผมฟรีหรือหาคนถือหมอนแกเลยจะบวชใช่ไหม
รู้เลยรู้เลยแสดงว่าจอร์จมีเหตุผลอื่นแอบแฝงก็เลยคิดจะบวชใช่ไหมล่ะ
โอ้ยพอแล้ว นี่ฉันแค่อยากจะบวชอ่ะ ทำไมมองกันดีๆมาไม่ได้ไงวะโถ่ย
โอ้ใส่อารมณ์ไว้เฮ้ย
เฮ้ยไงวะ
เฮ้ย
ทำไมไม่มองคนอื่นในแง่ดีบ้างความคิดของเราเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะ
โอ้โห ขอบคุณนะพลอยสายคุณไม่ต้องย้ำก็ได้ว่าเราไม่เหมือนกันเลย ใช่เรามันต่างกันผมขาวคุณดำผมเสียงต่ำคุณเสียงแปรนไม่เหมือนสักอย่างพอใจไหม
นายนี่นายเสียงต่ำ เก๊กเสียงหล่อต่างหากล่ะฉันไม่ชอบนะรู้ไหม
คำก็ไม่ชอบสองคำก็ไม่ชอบรู้แล้ว
ไอ้ไอ้เปื้อนไอ้เปื้อนไอ้เปื้อนนึกออกละ ยืมเงินหน่อยเด็จะไปช่วยงานบวชไอ้จอร์ด
อ้าว สรุปเชื่อเหรอว่าจอร์จจะบวชอะ แล้วไปแกล้งจอร์จทำไมโรคจิต
ก็โรคจิตนะสิเนี่ยรู้เปล่าว่าจอร์จมันเครียดเรื่องนี้อยู่ไปอ้ำมันอยู่ได้
โอ้ยพี่ก็ร่วมอำไปกับเขาด้วยเมื่อกี้ อย่าเนียน
นี่จะว่าไปแล้วนะ ขนาดเรายังไม่เชื่อเลย แล้วคนอื่นจะเชื่อมันเหรอวะ
นั่นดิ
อะไรเท่ แค่นี้ท้อแล้วเหรอ
พระเทพบอกอ้วนว่าอย่าเพิ่งท้อเสียอ้วนเว้ยแค่รอไปอีกนิดเดียวเดี๋ยวก็ได้เกิดแล้วอีกสามร้อยชาติเอง
ทำไมมันนานขนาดนั้นล่ะเพื่อน
ก็นั่นไงมันคือประเด็นนะมันรอไม่ไหวเว้ยเพื่อนโอ้ แกป่านนี้แล้วเท่ยังทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จสักอย่าง เออ
พี่เทครับ โอ้โห นี่ยังเคลียร์กันไม่เสร็จอีกครับเนี่ย ถ้าทางเพื่อนพี่นี่จะปัญหาเยอะนะ
ก็แก่แล้วแต่ว่ายังอยากให้คนยอมรับอยู่ หนุ่มๆหล่อๆอย่างนั้นไม่เข้าใจฮะ
เออ นี่เพื่อนอ้วนเพื่อนอ้วนพูดกับใครอ่ะ
อ๋อไม่มีอะไรคุยกับเพื่อนรุ่นน้อง
ขอบใจเพื่อนอ้วนมากเลยนะที่เรียกผีเล่ร่อนรุ่นน้องให้มาเห็นความห่วยแตกของเท่
ผีเร่ร่อนคือผมใช่เหรอพี่
ไม่เอาเช่ ยังงอนสิเพื่อน อ้วนยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะ
ถ้างั้นน่ะเวลาเท่งอนน่ะ อ้วนงอยังไง เออ
ไม่นะเท่
งอยังไง
อย่าบังคับอ้วนนะ
เพื่อนอ้วน
อย่าบังคับอ้วน
งอยังไง
อย่าบังคับอ้วนนะอย่าบังคับอ้วนลำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น <laughs> ไม่เอานะเพื่อนเท่อย่าซึมสิเพื่อนอ้วนเต้นพลิ้วขนาดนี้ต้องอารมณ์ดีขึ้นหน่อยสิ เพื่อนเท่เป็นอะไรเหรอ
คือเท่
อ่าถ้าจะให้เพื่อนอ้วนเดานะเพื่อนเท่อกหัก จากน้องเย็นจิต
คือ ก็
เพราะว่าเขาเกลียดผมเพื่อนเท่แล้วเกลียดหน้าเพื่อนเท่ด้วยแถมยังเกลียดฟันอีกด้วยใช่ไหมล่ะ
จะบ้าแล้วอ้วนอะไรจะละเอียดขนาดนั้นน่ะ
ก็แล้วมันจริงหรือเปล่าล่ะฮะ
ก็จริงอะสิ โอ้น้องเย็นจิตอะ ทำหัวใจเท่สลาย
ไม่เอานะเพื่อนเท่ ถึงแม้ว่าเพื่อนเท่จะอกหักจากน้องเย็นจิตนะ แต่ว่า เพื่อนเท่ยังมีเพื่อนอ้วนอยู่นะ
เฮ้ยจะบ้าแล้วเท่ไม่ชอบผู้ชายเว้ยไม้ป่าเดียวกันไม่เอา
ไม่ใช่อย่างนั้น เพื่อนอ้วนหมายความว่าไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนเนี่ยนะ เพื่อนอ้วนเนี่ยจะอยู่เคียงข้างเพื่อนเท่และพร้อมที่จะช่วยเพื่อนเท่ทุกอย่างเลยอะ
เหรอ
ใจเย็นๆน้องๆไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันมาเชิญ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  ไม่ใช่เลยเท่
เออ
เขาไม่ได้กรี๊ดให้เราสองคนเลย
ไม่เป็นไร งั้นก็ขอเก๊กหน่อยไม่ได้หรือไง อ้วน
หืม
ถึงแม้จะไม่มีใครแต่ว่า เราก็มีกันและกันเสมอใช่ไหม
พอเถอะเท่
ฮะ
อ้วนจะอ้วก
เท่ก็เหมือนกันล้นมาถึงคอนี่แล้ว
ว่าแต่ว่าพอเท่จบแล้วเนี่ยเท่จะทำอะไรเหรอ
เท่ก็คิดว่าเท่เองก็อยากจะเป็นหมอฟันเนาะ
หืม
แล้วก็เรียนต่อโทวินวะ
บ้า เซียวจริงๆเลย เท่จบสังคมสงเคราะห์ไม่ใช่เหรอ
แหมวัยรุ่นอย่างเราเนี่ยตั้งใจทำอะไรแล้วมันก็ต้องทำได้ไม่ใช่เหรออ้วน อ๋อแล้วอ้วนล่ะจบแล้วจะเป็นอะไรอ่ะ
นักบินอวกาศ
โอ้ยน้ำหนักเกินคงไปถึงดวงจันทร์ไม่ไหวหรอก <laughs> อ้วนจบสังคมสงเคราะห์เหมือนกันเด้เราอ่ะ
ก็ล้อเล่นนะ ความจริงอ้วนก็ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันนะนะรู้แต่ว่าอยากจะให้สังคมเนี้ยดีแล้วก็ทุกคนมีความสุขกัน
อืม อ๋อเซียวเหมือนกันนะเราเนี่ย ถ้าทุกคนมีความสุขนะเราก็มีความสุขไปด้วย
ใช่
ถ้างั้นเท่ว่า อ้วนน่าจะไปเป็นซานตาคลอส
บ้าจริงๆเลย เซียวอีกแล้ว
เซียวอีกแล้ว
ไปเป็นตลกกับเท่ง่ายกว่ามั้ง
เหรอถึงโป๊ะ
ไม่เอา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 เราเอาอะไรที่มันเปเป็นไปได้สิ
เออ หน้าตาหล่อๆอย่างพวกเราเนี่ยนะ ถ้าจะทำให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ ทำไมจะทำไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย อ้วนกับเท่เนี่ย
จะทำให้ทุกคนมีความสุข
โอ้โห เพื่อนเทศจำสัญญาของเราได้มาก
อืม
นั่นไง เพื่อนอ้วนรู้ว่าเพื่อนเทศเป็นคนดี
อ่าฮะ
พูดคำไหนคำนั้น
อือฮึ
งั้นเพื่อนเทศก็ทำให้ทุกคนมีความสุขต่อไป
อืม
เอา พูดมาตั้งนานนี่จบแบบนี้เหรอครับ
หมายความว่าเพื่อนเทศจะผิดสัญญา
ใครกันแน่ที่ผิดสัญญาก่อน
ผิดตรงไหนอ่ะ
ก็อ้วนน่ะดันชิงตายหนีเท่ไป สัญญามันก็ตายไปพร้อมกับอ้วนนั่นแหละ
อ้วนไม่ได้อยากตายนะมันตายเอง
อ้วนไม่รู้หรอกว่าพออ้วนตายไปแล้ว เท่ต้องเจอกับอะไรบ้าง
รู้ได้ไงว่าอ้วนตายอยู่
เท่ต้องเจอกับความเหงา อ้างว้าง เปล่าเปลี่ยว เดินไปตามลำพังคนเดียว ไรแม้ใครยึดเหนี่ยว คือแรงซาซาแรงซ้ำถูกกระทำสุดหลีกหนี
พี่ครับดราม่าไปไหม
เท่ต้องต่อสู้อยู่คนเดียว คอยทำให้คนอื่นมีความสุข แต่ไม่มีใครเห็นหัวเท่เลย ต่อไปนี้ เท่จะไม่ทำอะไรเพื่อคนอื่นอีกแล้ว สุดหลีกหนี
เพื่อนเท่ เพื่อนเท่
เธอคือเทวดาเทวดาเทว